ก็กลับมาสู่ช่วงที่ 2 แล้วนะครับ ของรายการ The Martial Warrior Act Art Class ปั้นดาว ก็ช่วงที่แล้วเราพูดถึงกิจกรรมที่จะมารีดพลังน้องๆนะครับ
ค่ะโอ้โฮ
ครับผมคือกิจกรรมอะไรครับผมคุณเต๋า
รีดพลังสุดๆเลยแบบแต่เป็นรีดพลังทางการแสดงเนอะให้แบบเค้นออกมาให้ได้ให้ทุกคนเปิดแต่ละช่องเล็กๆช่องน้อยๆที่ยังมีอยู่เนี่ยเปิดออกมาให้หมดอย่างกิจกรรมของช่วงนี้นะคะอันแรกก็จะเป็นการบอก
ครับผม ฮะ
character ต่างๆค่ะเช่น
อืม
สมมุติว่า เราอยู่ในห้องใช่ไหมคะแล้วเราพี่เต๋าบอกรุจว่าฝนตกรุจจะทำยังไงสมมุติสถานการณ์ตอนนี้ฝนตก
ครับ อืมผมก็ต้องเอามือออกมาแล้วดูว่าเฮ้ยฝนตกหรือเปล่าเช็คมองครับ
หนักเปล่า อย่างงี้เนาะเอออย่างเงี้ยเราก็จะบอกต่างๆสมมุติว่า
ฮะ
รอพ่อมารับ
ดูเวลาแล้วต้องดูเวลา
เอออะไรเงี้ยนัดกันกี่โมงอะไรอย่างงี้เราก็จะบอกโจทย์ต่างๆไปแล้วให้ทำเลยไม่ต้องมีเวลาคิดไม่ต้องมีเวลาดีไซน์ในหัวว่าจะทำยังไงแต่
ครับใช่ ครับอืม แล้วน้องๆเขาทำออกมาเป็นไงบ้างครับ
แรกๆเนี่ยเขาก็จะทำตามที่เขาเคยชินเนาะเขาเรียกเป็นภาพจำเช่นการรอส่วนใหญ่ก็จะดูนาฬิกาเนาะแต่ถ้าวันนั้นเราไม่ได้ใส่นาฬิกามาหรือว่าเราไม่มีนาฬิกาหรือว่าเป็นคนไม่ได้ดูนาฬิกาอยู่แล้วเราก็อาจจะมี
ครับ ครับ
รอแบบอื่นได้
ครับ
ดูว่าเฮ้ยรถพ่อมายังวะหรือว่านั่งเล่นโทรศัพท์หรือว่านอนหลับอ่านหนังสือมีอะไรหลายๆอย่างที่จะให้ตีความกันไปก็จะฝึกให้น้องๆเนี่ยฝึกตีความว่าเฮ้ยมันมีโจทย์มาอย่างเงี้ยอย่างหนึ่งแล้วแต่เราจะตีความอะไรเราจะเชื่ออะไรไม่มีอะไรผิดได้หมดเลยแต่แบบว่าอยากให้มันมีความหลากหลาย
หนังสือครับ อืม ครับ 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 อืม
มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
เดินอยู่กลางแดดOh sorry sunny กลางแดดกลางแดดกระต่ายกระโดดไปรอบห้อง Be a rabbit Be a rabbit ในกระต่ายในแบบของเราไม่ต้องไปมองใครไม่ต้องไปมองใครไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก กระต่ายในแบบของเรา อยู่ฝนก็ตก rainy
ฝนตก
raining raining ฝนตกฝนตก ฝนตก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  หิมะตกหิมะตก หิมะเริ่มละลาย กลายเป็นน้ำ ด้วยความที่อาทิตย์นี้เนี่ยเป็นการสอนที่เน้นไปในเรื่องของความจริงใจในการแสดง เราก็เลย ใช้กิจกรรมต่อมาที่ พูดถึง สถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งแล้วให้เขาทำ โดยทันทีซึ่งกิจกรรมนี้มันจะชี้ให้เห็นว่านักแสดงส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ผ่านการตีความหรือว่าไม่ได้มีการตีความบทที่ดีเนี่ย ก็จะมักจะเล่นตามที่เราได้แบบ เป็นภาพที่อยู่ในมโนคติของคนปกติทั่วไป ซึ่งจริงๆแล้วบางครั้งการแสดงมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ ตรงนี้ก็คือเป็นการ ทำให้เขาเข้าใจว่าจริงๆแล้วการแสดงมันไม่จำเป็นต้องจงใจเพื่อแสดงให้คนดูรู้ว่าเราทำอะไร
ครับแล้วนอกจากกิจกรรมเมื่อกี้นี้แล้วนะครับรู้สึกว่าจะมีอีกแบบฝึกหัดหนึ่งซึ่งยากยากกว่าเดิมอีกใช่ไหมครับคุณครู
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าใช้จินตนาการมากขึ้นก็ได้เนาะคือเราพอเราบอกโจทย์ไปแล้วให้ทำตามที่ตัวเองตีความต่อไปเนี่ยก็จะบอกโจทย์ให้ต่อเช่นบอกให้กลุ่มผู้หญิงเนี่ยเธอเป็นคนที่ง่วงนอนมากนะตอนนี้เธอรู้สึกง่วงนอนมากอยากจะนอนมากแต่นอนไม่ได้แต่ละคนก็จะแบบหากิจกรรมของตัวเองง่วงนอนแต่ทำไม่ได้เล่นเกมดูทีวีอ่านหนังสือชวนเพื่อนเมาท์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อะฮะ อือฮึ ครับ
แล้วอย่างกลุ่มผู้ชายก็จะเป็น สมมุติว่าคุณคือคนที่พิการอย่างใดอย่างหนึ่งในร่างกายแต่มีข้อแม้ว่าอยากที่จะดีขึ้นอยากที่จะหายอยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เป็นเหมือนเดิม ครับ ครับ
ก็ทำยังไงแต่ละคนก็อาจจะแบบฝึกออกกำลังกายฝึกขาตัวเองฝึกแขนตัวเองฝึกกำลังอันเนี้ยเราก็จะได้เห็นจินตนาการของน้องๆว่าเฮ้ยเวลามีโจทย์ที่มีข้อแม้มาเนี่ยเขาเรียกว่าข้อแม้มีอยู่ว่ามีข้อแม้เพิ่มขึ้นมาในโจทย์ต่างๆเนี่ยเขาจะแก้ปัญหาข้อแม้ตรงนั้นยังไง
ครับ ครับ อื
มันก็คือเป็นการจินตนาการด้วยการตีความด้วยแล้วก็การแก้ปัญหาด้วยเหมือนกันว่าแต่ละคน10คนแก้ปัญหาได้10แบบก็ไม่มีอะไรผิดอีกเหมือนเดิม
ม ครับ ครับ แล้วพูดถึงในคลาสของครูเต๋าเนี่ยมันต้องมีน้ำตาเข้ามาเกี่ยวข้องแน่ๆเลยครับคุณครูลองเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าคลาสนี้มันมีเรื่องดราม่าเข้ามาเกี่ยวยังไงครับ
ค่ะ <chuckles> จริงเหรอ ใช่คลาสนี้เรารู้สึกว่ามันพิเศษมากๆเลยนะคะเราเรียกว่า Auto Drama ก็คือ
ครับ
เล่าโจทย์ให้ฟังก่อนสมมุติว่าให้น้องแต่ละคนเนี่ยลองคิดถึงเหตุการณ์ในชีวิตจริง
อือฮึ ครับ
1เหตุการณ์ที่มันมีความสำคัญมากแล้วก็มีผลกระทบกับความคิดกับจิตใจของเรากับชีวิตของเรามากจนกระทั่งมันเปลี่ยนชีวิตเรานับตั้งแต่ วินาทีนั้นเป็นต้นมา
อืม ครับ
เช่นเหตุการณ์นั้นอาจจะเป็นเหตุการณ์ดีใจเสียใจหรือว่าช็อกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอะมันจะสอนชีวิตเราให้เราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นพอทุกคนคิดได้แล้ว
ครับ
รุดลองคิดตามไปด้วยก็ได้นะว่าเฮ้ยเรามีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอคิดได้แล้วให้นึกถึงเหตุการณ์วันนั้นให้ย้อนกลับไปความรู้สึกถึงวันนั้นบรรยากาศของวันนั้นเป็นยังไงมีใครอยู่ในเหตุการณ์เราบ้างมีคนนั้นใส่เสื้อสีอะไรกลิ่นของบรรยากาศเป็นยังไงสถานที่เป็นยังไงเราทำอะไรอยู่เรารู้สึกยังไงอยู่
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
สร้างมันมาให้ชัดที่สุดแล้วพอพร้อมแล้วก็จะให้แต่ละคนเนี่ยออกมาทีละคนแล้วก็ทำไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องแสดงอะไรอะไรเงี้ยค่ะใช่ไม่ต้องเล่าไม่ต้องพูดอะไรแต่ทำอย่างที่เหตุการณ์วันนั้นเกิดขึ้นจริงๆ
อืม ไม่ต้องเล่า ครับ
โอ้ย แม่ใจอย่างปลาล้ำปลาเหลือเนี่ย เดี๋ยวก็ไปเอานะ เออเอาไว้หั่นนะ เดี๋ยวก็จะไปล้างถ้วยฮื้อเออตัวเก่าเนี่ยมาได้ตัวเก่าก็ต้องอย่างสักอย่างอะเข้าใจเหรอ ก็หาไปผ่าตามาเนี่ยก็นอนไปต้องเนี้ยเดี๋ยวจะเนี้ยคนเดียวเออ โอ้ยจะจมมาอย่างปะล้ำปะเหลือ เฮ้ย นี่จะไปอยู่ในเวียงละข้างนอกก็พอแล้วกันเนอะบ่พอละ
โอ๊ยจะร้องทำไมเนี่ยยาย ไหนไหนผีไหน หนูไม่เห็นจะมีเลยเนี่ย ยายอะหลงแล้ว กลางคืนน่ะหนูจะนอนเนี่ยยายจะร้องทำไมเนี่ยตอนเช้าตื่นไปโรงเรียนเนี่ย รำคาญ ฮัลโหลแม่ ฮะ ยายอยู่โรงพยาบาลเหรอ ตอนไหนอะ หนูยังไม่ได้ไปหาเลยนะ หนูต้องไปงานศพด้วย ยาย หนูขอโทษ หนูไม่เคยทำอะไรดีๆกับยายเลยอะ หนูรู้ว่าที่หนูทำมันผิด หนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจ แม่ หนูสัญญาว่าต่อไปนี้หนูจะไม่ทำนิสัยแบบนี้กับแม่ หนูขอโทษ
Auto drama คือเลือกใช้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง มาแสดงอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่ทำให้เขาเนี่ย เลิกกังวลกับการที่จะต้อง รู้สึกว่านี่คือการแสดงนะฉันจะต้องจงใจแสดงฉันจะต้องเล่นเป็นบทที่โกรธนะฉันจะต้องเล่นเป็นบทที่ร้องไห้นะ กลับกัน ง่ายที่สุดเล่นเรื่องตัวเองนั่นแหละ เล่นเรื่องที่เคยผ่านมาแล้วเขาจะเข้าใจมันอย่างดีที่สุดเขาจะเห็นภาพมันชัดเจนที่สุด แล้วมันจะเกิดความจริงใจในการแสดงได้ดีที่สุด
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากตรงนี้คือความเป็นธรรมชาติในการแสดงจากตัวเขา คนดูอ่ะ ก็เชื่อได้โดยสนิทใจว่าอ๋อนี่มันคือเรื่องเขาจริงๆ
ทุกคนจะเล่นได้แบบดีเลย คือเขาเรียกว่าออกมาแสดงได้ ดีมากแล้วก็จริงมาก
ครับ
ทุกคนรู้สึกมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะนึกว่าบางคนบอกว่าลืมไปเลยพี่นึกว่าผมอะย้อนกลับไปวันนั้นจริง
อื ม ครับ ครับปกติจะเห็นว่ากิจกรรมของคุณครูเนี่ยก็จะเป็นแบบจบในคลาสก็จะเป็นแบบว่าทำตรงนั้นเลยแต่ได้ข่าวว่าช่วงหน้าเนี่ยมีการบ้านด้วยใช่ไหมครับครู
ๆค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ยังไงก็ต้องขอฝากการบ้านไว้นิดหนึ่ง เพราะว่าโจทย์วีคนี้สำคัญมาก
แต่จะเป็นการบ้านอะไรและมีการให้คะแนนเท่าไหร่พบกันในช่วงหน้าครับกับ The Martial Warrior Act Art Class ปั้นดาวสักครู่ครับ
บ้านผีสูงเฮ้ยบ้านผีสิงเฮ้ยถูกแล้ว เดี๋ยว พี่นึกออกละ